เดี๋ยวเขาก็มาเห็น
เขาไม่เห็นพี่ก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าช่างมัน
อืม
เราไม่รู้จักเขานี่
เฮ้ยมีตัว ช่วยด้วย
โอ้โหโอ้โห สามกระบอก
ไม่ตายก็ให้มันรู้นะ
เจ็บไหมเล่า
ฝั่งนี้นอกวงนะเราจะเล่นนอกวงเหรอเข้าวงเข้าวงไปไปเข้าวงเข้าวง
ยิงใครไม่ยิง นี่มันอยู่ตรงนี้ไม่เอามันกล้ายิงผม
เอางั้นละไปเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนล่ะ
เฮ้ย จะไม่ลงเยอะ เดี๋ยวตอนนี้ ลงไม่เจอ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
นี่มีตัววิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไหนล่ะ
เวลาแป๊บนึงนะ
มันกล้าดียังไงอยู่นอกวง
ไปไหนนะ
บ้านนี้มีรถ นะคะ
เข้าวงก่อนแล้ว
ดูที่ตกแป๊บนึง
มันออกมาแล้วพี่ มันเข้าบ้านตื้อหนึ่งคน
มาตัวเร็ว
โดมเขาออกหมดแล้วมามามาใครจะเข้าบ้านทรงบ้านซื้อออกมาก่อน เขาออกหมดแล้วมาเร็ว
เอ้าผมอยู่ ผมจะเอาตัวนั้นไม่ได้ดีนะห้าม
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ดีนะห้ามผมไว้อ่ะ ไม่งั้นมันเละแน่
เองใช่ไหมคนเดียวอ่ะ เองใช่ไหมที่เละอ่ะคนเดียวอ่ะ
ครับ
ไม่ได้เก็บ
พี่ไม่รอผมเลย แค่สองตัว
พี่พี่ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
พี่เอารถไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาสโมกกันแล้วมาสโมกกันแล้วมันอยู่ตรงไอ้ดอก
เอาโดมมาแล้วนี่ อ่า
พี่พี่ไม่ห้ามผมอ่ะเมื่อกี้มาห้ามผมทำไมนะ
พี่โดม พี่โด
อืม
มพี่โดมพี่โดมขี่รถไปเนาะพี่น้ำขี่รถเข้าไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาดูก่อนพี่มาดูลาดเราก่อน
แล้วพี่จะมาหาผมทำไมเนี่ย รับผมก็ไม่รับ
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
เออเนาะ
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
อืม
ตัว
ล้อรถไปละ
อ๋อบนดาดฟ้า
โอ้โห ยิงล้อรถกูไหนมึงอยู่ไหน
บนดาดฟ้าบนดาดฟ้าลงพี่
เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
โอ้
พี่น้ำอย่าเพิ่งใจร้อน
ไม่ใจร้อน การสองอันเลย
Let's go.
พี่เบอร์สี่เรือพี่จะยุบแล้ว นั่นไง
โดมโดมโดมมากำลังชุบกันมากำลังชุบกัน
ไหนอ่ะ
Watch out!
โดมอยู่ไหนโดม โดมมากำลังชุบกันอ้าวไอ้คายิงพี่
บังอาจนัก
Don't give up.
มึงบังอาจนัก
Your teammates can still recall you.
ตามยิงกู
ไปซื้อตรงไหนได้มั่งอ่ะ
มันกำลังชุบกันอยู่โดมโดมข้างหน้าพี่อะ
พี่เบอร์หนึ่งไปเรียกเพื่อนได้ไหมอ่ะ ข้างใน
ฝั่ง นู้นตัวนึงฝั่งนู้นตัวนึง
Watch out! Thanks.
เฮ้ยขอบคุณครับ เดี๋ยวไปช่วยเขาก่อน
Help!
ไหนอะฝั่งไหนอะ
ซื้อผมด้วยครับซื้อผมด้วยครับ
โหอย่างเยอะ
เดี๋ยวมันไม่เข้าวงเหรอ
ไม่ไม่มันไม่เข้ามันไม่เข้า
Thanks.
มีอยู่สามตัวพี่มันชุบกันได้
เปิดเลยเปิดเลยนะกำลังปั๊มยาอยู่
น้องเลย
ไม่ซื้อผมด้วยอ่ะ
มันเก็บไปหมดแล้ว
<laughs>
มันเก็บไปหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
หาใหม่ก่อน
Thanks.
เฮ้ย อะไรวะเข้ามาถึงก็เจอตรงนี้เลยสาวชุบ โอ้ยชีวิตนี้
โดมโดมไม่ต้องมา
ชีวิตไม่จริง
ยังไม่น็อกสักตัวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอาแล้วมันไปทางไหนกันนะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
อ๋อนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้ว
มันมีรถมันแขกทุกตัวเลย
เจ็บมาก
มันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
สาวชุบคนสาวชุบพี่เรา
โดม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 มันอยู่ตรงหินตรงหินโดม
โผล่มาไม่ใช่เจอตัวนะ
เรียบร้อยพี่เอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเท้าอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
โอ้ my god เสียงเท้า
มันน่าจะอยู่ข้างในแหละมันอยู่น่าจะอยู่ข้างใน
ไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงตัวไอ้ดอก เบอร์หนึ่งยิงทีอยู่หลังไอ้ดอก
Watch out! Help! Awesome.
ตัวเดียวนะตัวเดียวนะเก่งจังนะมึง
Watch out! Watch out!
ตายที
Watch out!
พี่น้ำผมแก้แค้นให้พี่ได้แล้ว
มันมีหลายตัวโดมมันมีหลายตัว
เดี๋ยวนะ
มันหมดตี้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
Watch out!
<laughs> จริงเหรอ่ะ
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่ง โอ้ยระเบิดก็ไม่มี ป้ามาป้ามา
โอเคจบเกมนี้ผมไปอาบน้ำนอนแล้วนะ
ป้ามาป้ามา
นอนละไม่ไหวละ
โอเคค่ะ
ดึกละ ไม่นอนล่ะไม่นอนเหมือนกันเหรอ
ยิง เลยยิงเลยยิงเลย อ่ะให้ยิงให้ยิง
เรียบร้อย วงอย่างไกลอะ
ตัวเดียวเลยตัวเดียวตัวเดียว
ต้อง
โดมระเบิดตัวเองตายเลย
พันเลือดเร็ว <laughs> ไปบังคับเขาเขาอุตส่าห์พันเลือดสู้ พันเร็วหมดแล้วเหรอยา
พยายามหมดแล้ว
อยู่ข้างบนอ่ะตัวเดียวอ่ะ ถ้าชนะชนะเลยซุปอือ
อืม
ทำไมเธอเป็น
เรียบร้อย
Awesome.
แบบนี้นะทำไมเธอฆ่าตัวเองตาย
อืม
Awesome.
นอนไวจังเลย
ไปเล่นต่อก่อนพี่น้ำ
อะไรนะ